ช่วงสายวันนี้ค่ะช่วงประมาณ 11:20 น.ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุนะคะเป็น เหตุเครื่องบิน F5 ตกที่จังหวัดลพบุรีค่ะแล้วก็มีนักบินนะคะดีดตัวออกได้ทันเบื้องต้นก็คือได้รับบาดเจ็บค่ะ ช่วง 11:20 น.เนี่ยมีรายงานข่าวแจ้งข่าวจากหอบังคับการบินนะคะเรื่องแจ้งข่าวอากาศยานอุบัติเหตุนอกเขตสนามบินเป็นเครื่องบิน F5 นะคะจากสนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลแล้วก็มีคนบนเครื่อง1คนค่ะ ในตอนนั้นที่มีการรายงานมาเนี่ยก็ให้ทุกหน่วยนะคะปฏิบัติตามแผนค้นหาช่วยชีวิตนะคะแต่ดูเหมือนว่าจะมีอัปเดตล่าสุดแล้วเพราะว่าพล ทางของโฆษกกองทัพอากาศนะคะมีการเปิดเผยความคืบหน้านะคะว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่านักบินปลอดภัยแล้วค่ะก็คือมีขาหักแขนหักแล้วก็แพทย์กำลังอยู่ระหว่างการประสานนำตัวนักบินกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลนะคะคือเครื่องบินลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องบิน2ที่นั่งค่ะแต่ว่าทำการบินเดี่ยวเป็นเครื่องแรกที่มีการโมดิฟายมาแล้วแล้วก็ใช้งานมาตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2524 ประมาณ 40 ปีซึ่งก็ใช้งานมาแล้ว 6,700 ชั่วโมง ทั้งนี้เครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 9,000 ชั่วโมงแต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อนนะคะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของกองทัพอากาศทุกนายก็เข้าพื้นที่ทั้งหมดแล้วแล้วก็ทางผู้บัญชาการทหารอากาศก็รับทราบเรื่องแล้วก็สั่งการให้ดูแลในทุกส่วนอะไรที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนทางกองทัพอากาศก็พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปเยียวยาทั้งหมดถ้าได้รับความเสียหายจากกรณีเครื่องบินรวมทั้งนักบินที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้รับการดูแลอย่างดี ก็บอกนะคะว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่าความเสี่ยงของการบินนั่นเองสำหรับเครื่องบินที่ตกนั้น ก็มีการแถลงนะคะว่าไม่ได้บรรทุกวัตถุระเบิดแต่อย่างใดด้วยแต่ว่าที่ติดอยู่นั่นน่ะเป็นระเบิดจำลองที่ติดอยู่กับเครื่องนะคะที่ใช้ในการฝึกบินก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งที่จะเข้าไปใกล้ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะมีส่วนไหนที่เป็นอันตรายบ้างนะคะแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปตรวจสอบก่อนนะคะนี่ค่ะก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดก็คือนักบินปลอดภัยแล้วมีนักบิน1ท่านนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ